โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับ กระผมสุทธิพงศ์ ST นะวันนี้ก็มาเจอกันในตัวเกม Dream League Soccer นะสำหรับวันนี้ก็จะเป็น mod ของ full team อาร์เจนตินานะครับผมสำหรับ ลิงก์การดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะแล้ว ส่วนใครที่ยังดาวน์โหลดอะไรยังไม่เป็นนะผมก็จะไม่มีสอนอยู่ช่วงท้ายคลิปนะสำหรับ คลิปนี้นะก็ทุกคนไปดูคลิปที่ ผมเพิ่งลงไปนะก็คือคลิปที่แล้วนะเหมือนจะเป็น mod ของทีมชาติอังกฤษนะคลิปนั้นก็มีสอนโหลดอยู่นะครับผม ก็ mod นั้นกับ mod นี้ก็โหลด เหมือนกันเลยนะครับผมไม่ต่างกันมากเลยนะครับผมเรียกว่าเหมือนเลยแหละครับผมโอเคนะจะต่างกันแค่ไฟล์เท่านั้นเองนะครับ โอเคนะตอนนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับผมว่าภายใน mod นี้จะมีอะไรต่างๆกันบ้างนะครับผมเริ่มจาก full team นักเตะนะก็จะเป็นทีมชาติอาร์เจนตินานะครับผม นี่นะครับผมได้เรียงทีละคนนะเอาที่ผม คุ้นชื่อนะครับผมผู้รักษาประตูนี่ไม่ค่อยคุ้นเลยนะมันจะเป็น เอ มิลาโนมาติเนสนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ แบ็กซ้ายนี่นะครับผมแบ็กขวานะครับผม หลังคู่นะครับผมเป็นนิโคลัสปะประมาณนี้นะครับผมยืนคู่กับ ลิซานโดมาติเนสนะครับผมของกองหลังแมนยูนะครับผม ส่วนกลางนะผมก็จะมี กาวานี่นะครับผมประมาณนี้นะหากออกเสียงชีวิตก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็มี เลซานโดเปรเดสนะ มีลูดิเกอร์เดปอลนะครับผม ศูนย์หน้านะครับผมอังเกลดิมาเรียนะครับผมแล้วก็ ลา มาติเนสนะนี่นะครับผมแล้วก็ลีโอเนล messi นะครับผม ส่วนผู้เล่นสำรองก็จะมีประมาณนี้นะเอาที่ผมคุ้นๆชื่อก็จะมี เปาโลดิบาล่านะครับผมอันบาเลสนะ นี่นะครับผมตั้งแต่คนอื่นก็จะประมาณนี้นะทุกคน ดูเอาเลยนะครับผมสาวก แบบว่ากองเชียร์ทีมชาติอาร์เจนตินาก็น่าจะรู้จักอยู่นะครับผม ก็จะเป็นชุดลุยบอลโลกเลยนะครับผมอาจจะมีขัดเคลื่อน เล็กน้อยนะ แต่อาจจะไม่มากนะผมประมาณ 80% แล้วนะ สำหรับนักเตะนะครับผม นี่นะครับ ก็ทีมชาติอาร์เจนตินานี่ปีนี้ก็มีลุ้นแชมป์เหมือนกันนะเป็น อีกหนึ่งในทีมเต็งแชมป์เหมือนกันนะผมสำหรับอาร์เจนตินานะนักเตะก็ถือว่าฝีเท้าดีแล้วก็ครบครันทุกตำแหน่งเลยนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ full team นักเตะนะครับ ต่อไปเราไปดู My Club กันนะผม สนามก็จะแต่งให้มาประมาณนี้นะแต่งมาแบบสวยงามเลยนะครับแล้วก็ เก้าอี้พื้นหลังก็จะเป็นสีเทาให้เรานะครับผม ต่อไปในส่วนของตัวชุดนะครับผมชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะ สไตล์ฟ้าขาว แบบว่าตามอาร์เจนตินาเลยอยู่แล้วนะครับผม ก็ถือว่าออกแบบมาสวยงามอยู่นะครับผมสำหรับ ชุดอาร์เจนตินาปีนี้นะสำหรับเต็ม5ดาวผมให้ไป4ดาวละกันนะครับผมนี่นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับผม ต่อไปในส่วนของ transfer ตรงนี้ก็นักเตะปลดล็อกทุกตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับผม มาครับผมเราจะบุกจากซ้ายไปขวานะ นี่นะครับผมถือว่าเล่นได้ ไหลลื่นเลยนะครับผมแล้วก็ภาพก็สวยประมาณระดับหนึ่งเลยนะ นี่นะครับผมเดปอ ขึ้นหน้าไปอังเคลดิเบียทัดอกลงแล้วลูกนี้ ยิงไม่ตรงกรอบครับผม มาครับผมอาร์เจนตินาเราได้บอลปาเรเดส ออกมาตรงนี้ที่เดปอ ลากมาเปิดมงลูกนี้ยังติดแล้วซ้ำอีกทีนะครับผมเรียบร้อยครับผม1-0โดยมาร์ติเนส ศูนย์หน้าของอาร์เจนตินาครับผม มาครับผมอังเกลดิเบเลียตัดบอลตั้งแต่แรกได้เลยครับผม แล้วเล่นกับเดปอคนเดิม เดปอรอ เป็นไปขวาของอาร์เจนตินาครับผมแล้วลากไปเปิดเข้ามาตรงนี้ แรงไปหน่อยครับผม โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะหากใครอยากโหลดก็ลิงก์ผมทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม Everybody